ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน พี ซี และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด พี ซี ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหมยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น เอ เอฟ เค Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone เนี่ยกดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม เอ เอฟ เค Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะลิงก์ดาวน์โหลดนะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย ยี่สิบ บาทนะครับแล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ พี ซี อย่าลืมใส่โค้ด เอ เอฟ เค ศูนย์ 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 นะครับอย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกันเจอกันครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน GameStation Topup เลยเพราะว่าร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สาม ปี ทุนจดทะเบียน หนึ่ง ล้านบาทนะครับแถมยังสามารถเติมเกมให้เพื่อนๆได้ถูกกว่าเติมเองนะครับ ห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองแถมยังรับเติมเกมหลากหลายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Lord Nine Infinite Class นะครับในส่วนตัวของเกมถังซานและรวมไปถึง Seven Knights Rebirth ด้วยนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนรู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้เปิดใหม่ลองทักมาที่แฟนเพจนะครับตัวของ GameStation Topup ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปให้เพื่อนๆเนาะอย่าลืมมาเติมเกมกับร้านดีๆแบบนี้ไปพร้อมๆกันเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนผู้ชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily ก็ที่เคยทราบวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยเป็นเกมที่มีชื่อว่า Soul Land Time Reversed นะครับที่เพื่อนๆเห็นในตอนนี้เป็นตัว Server Test ที่น่าจะล่าสุดแล้ว เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมีการรีเซ็ตข้อมูลทั้งหมดแล้วอีกรอบหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ตอนนี้ตัวเกมเนี่ยจะเอาตัวละครพิเศษออกหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็น หก ปีกเซเลนเสีย ถังซาน เทพสมุทรเสียวอูอาชูราถังอูโถงหัววีห้าวเนี่ยโดนเอาออกหมดแล้ว จะเหลือแค่ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ธรรมดาทั้งหมด ตัวละครระดับ เอส อาร์ ตัวละครระดับ อาร์ เพราะฉะนั้นตัวละครพิเศษจะไม่มีแล้วในตอนนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมในคลิปนี้ ผมจะมาพูดเกี่ยวกับตัวละครที่เพื่อนๆควรหามาใช้เนาะไม่ว่าจะเป็นตัวละครช่วงต้นเกมหรือว่าช่วงกลางเกมไปแล้ว เพราะว่า late game สุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะต้องเล่นตัวละครระดับพิเศษอยู่ดี เพราะว่าเกมนี้ทุกอีเวนต์จะมีแจกมาหนึ่งตัว แล้วเราก็ค่อยไปหาเศษจากการแลกรายสัปดาห์ จากการให้ของขวัญ จากการเล่นกิจกรรมต่างๆ นานาเนี่ย มันจะมีให้แลกเสมอเลย เพราะฉะนั้นตัวละครพิเศษเกมนี้สายฟรีหาได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีนะครับ แต่อย่างที่บอกตัวใหม่เนี่ยจะเข้ามาในวันที่ เจ็ด ก็คือ หก ปีกเซเลนเสีย ตัวนั้นจะเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอัพถึง หนึ่ง ดาวแดง จะสามารถแปลงร่างกายแท้วิญญาณยุทธได้ตั้งแต่ต้นเกมเลย ถ้าเพื่อนใช้ skill เราจะใช้ skill ต่อได้ด้วย แถมตัวละครของเขาอ่ะยังสามารถ skill ใน turn เดียว สอง ครั้งได้ด้วย เพราะฉะนั้นจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้าง โอ พี มาก ถ้าใครมีแล้วอัพถึง ห้า ดาวแดง หรือว่า สอง ดาวเพชรเนี่ยนะครับ เป็นตัวที่เก่งมากๆ คือ turn แรกปุ๊บลำทีเดียวปั้งหนึ่งแถวตาย ใช้ skill ต่อปั้งอีกหนึ่งแถวตาย มันจะเหลือแค่ สอง ตัวเลย ทั้ง หก ตัวน่ะ เพราะฉะนั้นเป็นตัวที่ค่อนข้างขี้โกงมากๆ ถ้าจัดไว้ใน tier God ก็คือเริ่มต้นมา หก ปีกซิลเลนเสียเข้าวันที่ เจ็ด นั่นเองนะครับ และก็ต้องบอกก่อนว่าอีกต่อจากนั้นอีก เจ็ด วันก็คือวันที่ สิบสี่ เนี่ย ตัวเกมจะมีการเอาอาวุธลับดอกบัวพุทธพิโรธถังเข้ามา ซึ่งก็จะเปลี่ยน meta ไปอีก ใครมี หก ปีกก็จริง แต่เมื่อคุณไม่มีดอกบัวพุทธพิโรธถังนี่คือคุณโดน skill ทีเดียวเลือดคุณหายเกินครึ่งเลย เพราะฉะนั้น meta ช่วงแรกๆจะเป็น หก ปีก อาวุธลับดอกบัวพุทธพิโรธถัง ต่อจากนั้นก็จะเป็นตัวของปอไซซีใช่ไหม มันจะเป็นตัวละครพิเศษ อาวุธลับใหม่ ตัวละครพิเศษ อาวุธลับใหม่ meta มันจะเปลี่ยนค่อนข้างเร็วมากๆ เพราะฉะนั้นตัวละครหลายๆตัวน่ะจะเล่นได้ถึงแค่กลางเกมเท่านั้น ไม่สามารถเล่นไป end game ได้ จะมีแค่ สามตัวมั้งที่ผมคิดว่าน่าจะไป end game ได้จริงๆแบบไปสูสีกับพวกตัวละครพิเศษอะไรประมาณนี้ เพราะว่ามันได้ใช้อยู่ดี อ่า ไม่ได้ว่ามันเก่งเท่ากันแต่ตัวละครมันได้ใช้ เหตุผลหลักๆ เพราะว่าตัวละครธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตาม ไม่สามารถอัพแล้วแปลงร่างได้แต่ turn แรกเลย มันมีข้อจำกัดตรงนี้แหละนะครับ เพราะว่าถึงคุณจะอัพถึง ห้า ดาวเพชรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นตัวไหน คุณก็แปลงร่างได้ตอน turn สอง ตัวละครพิเศษ turn แรกแปลงร่างได้เลย ความเก่งต่างกันมาก damage ต่างกันมากนะครับ skill เปลี่ยนไปด้วย เพราะฉะนั้นตัวระดับธรรมดาไม่สามารถสู้ตัวพิเศษได้ อันนี้คือข้อเท็จจริง แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าปัจจุบันมันจะมีอีเวนต์ซะส่วนใหญ่ให้เราเล่นแบบ สาม ทีมใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องหาตัวละครน่ะมาเข้าทีมอ่ะกี่ตัว อ่า อันเนี้ยคือปัญหาหลักๆเลยเนี่ยนะครับ ตัวละครที่เราต้องหามาใส่ทีมใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หลักๆเราต้องมี สิบแปด ตัวละครในการที่เราจะต้องใช้ใน สาม ทีม แล้วในเซิร์ฟเวอร์จีนปัจจุบันตอนนี้นะครับ เขาจะมีตัวละครระดับพิเศษสีส้ม หก ตัว ระดับพิเศษสีแดง หก ตัว ระดับพิเศษสีทอง สี่ ตัว อ่ะ ก็จะไล่ไปตั้งแต่ หก ปีก อ่ะ อันนี้เป็นตัวระดับพิเศษสีส้มนะ มี หก ปีกนะครับ มีปอไซซี มีเซียนเต้าหลิวนะครับ มีถังเฉิน มีตัวของปู่กระบี่อ่าร่างพิเศษนะปู่กระบี่แล้วก็ตัวของปีวีตง อ่าประมาณนี้ซึ่งปู่กระบี่แม่งเก่งชิบหายนะครับฆ่าตายตีต่อฆ่าตายตีต่อประมาณนี้ตัวละครระดับพิเศษสีแดงก็จะไล่ไปตั้งแต่ตัวของถังซานเทพสมุทรเสียวอู่อาชูล่า เอ่อตัวของ เอ่อจูจูชิงเทพแห่งความเร็วหลงหลงร่างเทพ อ่าถังอูถง แล้วก็หัววีห้าวอ่าหกตัวนะครับแล้วก็ ตัวพิเศษระดับสีทองจะมี skill เพิ่มมาอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นตัวของหกปีกร่างเทพอันนี้เป็นสีทองคือแม่งหกปีกอวยมากนะ ไออวยกว่านั้นคือปู่กระบี่อ่ะหกปีกปุ๊บใช่ไหมก็จะเป็นตัวของ เอ่อ ปีปีตงร่างเทพอีกตัวหนึ่ง อ่ะ แล้วก็จะมีในส่วนตัวของ เอ่อปู่กระบี่ร่างเทพนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวอะไรว่าสีทอง อ่าปอไซซีร่างเทพอ่าปอไซซีอ่าปอไซซีจะมีธรรมดาร่างเทพอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นหลักๆในเซิร์ฟเวอร์จีนเปิดมาปีหนึ่งก็ยังไม่สามารถทำตัวพิเศษได้ครบสามทีมมันจะขาดอีกสองตัวไงเข้าใจปะเออเพราะว่าตัวพิเศษเนี่ยมันจะมีอยู่ตอนเนี้ยแค่สีละหก หกแล้วก็สี่ขาดอีกสองตัวมันจะครบทีมเพราะฉะนั้นช่วงเริ่มต้นเราก็จะแบบเป็นตัวพิเศษเข้าใหม่มันจะแทนที่เข้ามาเรื่อยๆอันนี้คือ mechanic ของเกมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มมาอธิบายแล้วกันว่าตัวไหนเก่งตัวไหนไม่เก่งนะครับอันดับแรกตัวระดับ เอส อาร์ เนี่ยผมยกให้ตัวเดียวเลยคือเสี่ยวอู่เพราะว่าตัวละครของน้องเนี่ยค่อนข้างเก่งจากการตีธรรมดาใช่ไหมแล้ว stack อัตราคิ ในการโจมตีครั้งต่อไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แถม skill อ่า ultimate ของเขาเนี่ยเมื่อใช้ skill ปุ๊บเนี่ยจะโจมตีทั่วไปอีกหนึ่งครั้งเสมอเลยซึ่ง skill มันจะดีกว่าร่าง เอส เอส อาร์ ด้วยซ้ำอันนี้ต้องบอกเลยว่าทีเด็ดแล้วไม่เท่าไหร่นะครับกายแท้วิญญาณยุทธเนี่ยเมื่อแปลงร่างแล้วถ้าสังหารศัตรูตายจะโจมตีอีกหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn สามารถใช้ได้สองครั้งเพราะฉะนั้นตัวเสียวอู่เนี่ยจะตีได้ทั้งหมดสี่ครั้งก็คือตีหนึ่งครั้งฆ่าตายตีต่อฆ่าตายตีต่อแล้วถ้าใช้ skill ulti ตึ๊บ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 ตีธรรมดาต่ออีกรอบหนึ่งสูงสุดสี่ครั้งอ่ะสี่หรือห้าครั้งนี่แหละนะครับนะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างขี้โกงมากนะเอาตรงๆแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าตัวระดับ เอส อาร์ เนี่ย ตั้งแต่หนึ่งดาวเหลืองไปจนถึงหนึ่งดาวแดงเนี่ยอัพง่ายมากประมาณวันสองวันเนี่ยถ้าเราเล่นสายฟรีนะวันสองวันหนึ่งดาวแดงแล้วแต่ต่อจากนั้นสำหรับผมนะเริ่มดาวแดงเนี่ยไปจนถึงห้าดาวแดงเนี่ย ตัวละครระดับ เอส อาร์ จะอัพยากกว่า เอส เอส อาร์ แล้วเพราะว่ามันต้องใช้ตัวละครทั้งหมดประมาณหกตัว อ่าจาก ถ้าผมถ้าผมจำไม่ผิดนะจากประมาณ สองดาวแดงไปสามดาวแดงเนี่ยใช้ตัวละครซ้ำหกตัวเพราะว่ามันจะใช้หนึ่งร้อยยี่สิบเศษใช่ไหม เปิดกาชาได้ตัวซ้ำหนึ่งครั้งจะได้ยี่สิบเศษตัวระดับ เอส อาร์ เลยใช้หกตัวแต่ถ้าเป็นตัวละครระดับ เอส อาร์ เนี่ย กว่าจะมาเป็นหนึ่งดาวเหลืองถึงห้าดาวเหลืองเนี่ยอาจจะยากหน่อยใช่ไหมแต่ว่าพอมันเป็นหนึ่งดาวแดงแล้วเนี่ย การจะเป็นสองดาวแดงเนี่ยมันจะใช้แค่สองตัว เพราะฉะนั้นต่างกันไหมหกตัวกับสองตัวเออหลังๆเนี่ยตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ จะอัพง่ายกว่าอันนี้คือต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวผมมองว่าเสียวอู่เนี่ยใช้ได้ถึงประมาณหนึ่งดาวแดงหรือไม่ก็สามดาวแดงเนี่ยโอเคแล้วนะครับสังเกตปัจจุบันผมเล่นสายฟรีสิบสองวันใช่ไหมผมก็ยังสามารถเล่นเสียวอู่ไปได้เรื่อยๆอ่ะตัวละครพลังเยอะกว่าตัว เอส เอส อาร์ เยอะเลยเพราะฉะนั้นตัวเนี้ย ใช้ได้เรื่อยๆจนกว่าเราจะมีตัว damage มาแทนน้องนะครับประมาณนี้เลยกันและอีกตัวหนึ่งคือตัวพิเศษของเขาเนาะเป็นร่างระดับ เอส เอส อาร์ ใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่ตัวพิเศษสิ ตัวร่าง เอส เอส อาร์ นะครับจะเป็นเสียวอู่นะตัวนี้ ตัวของน้องเนี่ยก็เก่งเหมือนกันนะครับก็คือโจมตีแล้วเพิ่มพลังโจมตีตัวเองต่อประมาณนั้นแต่ว่า skill ultimate เนี่ยนะครับก็คืออสร้างความเสียหายใส่ศัตรูใช่ไหมแล้วก็การโจมตีครั้งถัดไปอ่ะจะ damage แรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ สังเกตไหม skill มันไม่ค่อยดีเท่าร่างระดับ เอส อาร์ นะแล้วก็กายแท้วิญญาณยุทธเนี่ยนะครับเมื่อเราแปลงแล้วตีติด critical จะกระตุ้นการโจมตีธรรมดาได้สูงสุดแค่หนึ่งครั้ง แค่ครั้งเดียวอ่ะเสียวอู่แม่งตีได้กี่ครั้งร่าง เอส อาร์ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวละครของเขาเนี่ย skill อาจจะธรรมดาแต่ว่าถ้าเริ่มอัปเกรดไปในส่วนตัวของดาวแดงแล้วอ่ะอันเนี้ยเก่งขึ้นแล้วเออหลังจาก เราสร้างอ่า critical เนี่ยหนึ่งครั้งการโจมตีครั้งถัดไปจะ damage แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมันจะเอามา combo ก็คือหลักๆเราต้อง damage อะ ถึงประมาณแบบไม่ไม่ใช่ damage สิหลักๆเราต้องอัพดาวถึงประมาณหนึ่งดาวแดงอะมันถึงจะเก่งกว่าร่าง S I S R เพราะว่าเราตีธรรมดาติด cri ปึ้งใช่ไหม damage ครั้งถัดไปเราแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อย่าลืมว่า skill นี้ก็ damage ครั้งถัดไปแรงขึ้นอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเปี้ยงเดียวคือหายแน่นอนเพราะฉะนั้นเป็นตัวตีเดี่ยวที่น่าจะ damage แรงสุดในเกมแล้วอันเนี้ย เป็นตัว เอส เอส อาร์ อีกหนึ่งตัวที่ควรทำนะครับเพราะว่ามีเติมเงิน ครั้งแรกได้มาฟรีด้วยแถมตู้ rate กาชา ยี่สิบ ครั้งที่การันตี เอส เอส อาร์ ก็มีเสียวอู่ล่างนี้ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าใครเปิดได้เสียวอู่ปุ๊บเติมอีกหนึ่งครั้งได้สองดาวคือเล่นได้เลยอ่าและมันสามารถเล่นคู่กับร่าง เอส อาร์ ได้ด้วยเพื่อนๆอาจจะเล่นเสียวอู่ เอส อาร์ เสียวอู่ เอส อาร์ ไปปาร์ตี้พร้อมกันก็ได้นะครับประมาณนี้และมาอีกหนึ่งตัวละครที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดในระดับ เอส เอส อาร์ ธรรมดาก็คือถังซานนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเมื่อเราอัปเกรดถึงหนึ่งดาวแดงจะเป็นอมตะหนึ่งครั้ง ตัวละครธรรมดาในเกมปัจจุบันทุกตัวนะครับ ไม่มีตัวไหนที่เป็นอมตะเลยใน late game จะมีตัวละครที่สามารถชุบชีวิตเพื่อนได้ พวกกระดูกวิญญาณอมตะหรือว่า item ที่เป็นอมตะมาเพราะว่ามัน damage ใส่กันแรงมากครับทีเดียวตุ้มตั้มตุ้มตั้มตายเลยเพราะฉะนั้นตัวละครที่สามารถสร้างก่อนได้ตั้งแต่ช่วงต้นเกม buff นู่น buff นี่ buff นั่นแล้วก็เป็นอมตะเนี่ยยืนได้อย่างเช่นพวกตัวละครที่มีเกิดใหม่นู่นนี่นั่นเนี่ยจะเป็นตัวที่เก่งมากเพราะฉะนั้นความสามารถของเขาเลยคือถ้าเป็นหนึ่งดาวแดงเป็นอมตะหนึ่งครั้งเนี่ยโคตรดีเลยนะเด้งเลือดมาเอ่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือดีมากๆแถมอาวุธวิญญาณยุทธเนี่ยโจมตีทั้งทีมอีกต่างหากแถมตัวละครของเขาเนี่ยเกิดมาเพื่อ พี วี พี นะเพราะว่าถ้าคุณตีธรรมดาติด cri คุณจะดูดค่าสถานะวิญญาณยุทธของอีกฝ่ายมา ยี่สิบห้า skill ultimate เนี่ยติด cri ก็ดูด skill วิญญาณของอีกฝ่ายมาเพราะฉะนั้นอีกฝ่ายจะไม่สามารถแปลงกายแท้วิญญาณยุทธได้ถ้าหนึ่งหนึ่งกันเนี่ยถังซานมีโอกาสชนะมากเลยเพราะว่าตีธรรมดาติด cri skill ติด cri ดูดวิญญาณยุทธอีกฝ่ายอีกฝ่ายแปลงร่างไม่ได้เราชนะแล้วถ้าเพื่อนๆอัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับจนถึงประมาณแบบห้าดาวแดงอ่ะ มันจะสามารถ stack จากปกติได้อ่าเกรดกายแท้วิญญาณยุทธได้หนึ่งร้อยใช่ไหมมัน stack ได้สองร้อยอ่ะเพราะฉะนั้นมันจะแปลงร่างได้ตลอดเลยอ่าประมาณนี้แล้วก็ร่างจริงวิญญาณยุทธของเขาเนี่ยในสถานะกายแท้วิญญาณยุทธเนี่ยจะเพิ่มอัตรา critical ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าโอกาสติด cri สูงมากๆตัวนี้ผมให้เป็นตัวที่น่าจะเก่งที่สุดในตัวระดับ เอส อาร์ เลยแต่ มันต้องกลางเกมและ late game นะเพราะว่าช่วงต้นเกมถ้าอัพดาวไม่เยอะจะไม่ค่อยเก่งเท่าปูกระบี่อ่าปูกระบี่ผมเล่นให้เพื่อนๆดูแล้วใช่ไหมในคลิปสายฟรีอ่ะแม่งเก่งมากมันแบกได้มากแต่อย่างที่บอกคือถ้าเอาทุกตัวมารวมกันผมว่าตัวนี้เก่งสุดแล้วนะครับ และสาย support อีกสามตัวที่ผมมองว่าน่าจะดีที่สุดในเกมแต่จะมีสองตัวนี้ที่ดีที่สุดแล้วในสาย sup ก็คือถังอ่าถังเย่หัวก็คืออาถังซานใช่ไหมอาอินก็คือแม่ถังซานสองตัวเนี้ยไม่ว่าจะเป็น ต้นเกมกลางเกม late game ก็ตามนะครับในการใช้ตีบอสหรือว่าใช้อะไรหลายๆอย่างเนี่ยเป็นตัวละครที่ขาดไม่ได้เลยเพราะว่ามีการบวกอัตรา critical และ crit damage ให้ทีมเลยอย่างเช่นตัวของอาถังซานอย่างเงี้ยเมื่อแปลงกายแท้วิญญาณยุทธนะครับจะเพิ่มอัตรา crit ให้ทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราอัปเกรดเป็นหนึ่งดาวแดงจะเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าตอนแปลงกายแท้วิญญาณยุทธเป็นหนึ่งดาวแดงอ่ะเราจะเพิ่มอัตรา crit ให้ทั้งทีม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถังซาน จาก ห้าสิบ กลายเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออและตัวของเขาเนี่ยก็สามารถฮิลพันธมิตรทั้งทีมได้ด้วยอ่าพร้อมกับเพิ่มโบนัสอัตรา cri ได้ด้วยอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นมันแบบเข้าใจปะ เออฮิลแล้วเพิ่มอัตรา cri ให้ทั้งทีมอีกอ่ะเออเป็นไงสองชั้นอย่างเงี้ยก็คืออัตรา cri สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นานสอง turn อ่ะมันดีมากๆนะครับอ่ะแล้วก็แม่ถังซานนะครับยืนอยู่เฉยๆเหมือนกันแปลงกายแท้วิญญาณยุทธเพิ่มอัตรา critical damage ให้ทั้งทีม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าอัพเป็นหนึ่งดาวแดงก็เพิ่มกลายเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า skill heal ก็เหมือนกันเลยก็คือ heal เลือดให้พันธมิตรทั้งทีมพร้อมกับเพิ่ม critical damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะถ้าอัพเป็นสองดาวเอ้ยถ้าอัพเป็นแบบกายแท้วิญญาณยุทธก็อยู่สอง turn เพราะฉะนั้นอาถังซาน ถ้าอัพเป็นหนึ่งดาวแดงกายแท้วิญญาณยุทธนะครับบวก cri สี่สิบเปอร์อ่ะใช้ skill บวก cri อีกสี่สิบเปอร์เป็นแปดสิบเปอร์นะเออแม่ถังซานถ้าหนึ่งดาวแดงแปลงกายแท้วิญญาณยุทธ บวก damage critical หกสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมกับเมื่อ ใช้ skill บวกอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์กลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ อ่าแล้วมัน heal ทั้งสองตัวด้วยเพราะฉะนั้นมันเป็นตัวที่ผมมองว่าสามตัวนี้แหละถังซานอาถังซานแม่ถังซานเป็นตัวละครที่เป็นตัวละครธรรมดาที่น่าจะดีที่สุดในเกมแล้ว อ่าประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือหลงหลงแต่อาจจะแบบ ลดต่ำมามานิดนึงเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยจะเป็นการลด damage เมื่อแปลงกายแท้วิญญาณยุทธจะลด damage ที่ได้รับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันจะไปเก่งในส่วนตัวของการ พี วี พี ซะมากกว่าและเป็นตัวละครที่ heal ธรรมดาแรงที่สุดในเกมด้วยอ่าประมาณนี้นะครับแรงที่สุดในเกมเลยเพราะว่าจะ heal ตามพลังโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับ max เลือดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตัวอื่นจะแรงตามเลือดแรงตามพลังโจมตีแต่ตัวนี้คือทั้งสองอย่างรวมกันเลยเพราะฉะนั้นจะฮิวแรงที่สุดในเกมแล้วการโจมตีธรรมดาเนี่ยก็ลดพลังโจมตีอีกฝ่ายอีกประมาณนี้เพราะฉะนั้นตัวของน้องเนี่ย ก็จะเก่งมากๆแต่ถ้าอัพเป็นหนึ่งดาวแดงเนี่ยจะเพิ่มเลือดถาวร หกเปอร์เซ็นต์ สามารถทับซ้อนได้สูงสุด ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทุกๆการจบ turn เพิ่มเลือดสูงสุด หกเปอร์เซ็นต์ เอาไป combo กับตัวไหนปู่กระบี่เพราะว่าปู่กระบี่ตีแรงตามเลือดบันเทิงจัดอ่าอันเนี้ยจะเป็นสาม support ที่ผมคิดว่าน่าจะดีสุดในเกมเนาะและมาอีกหนึ่งตัวละครที่อาจจะมองว่าผมอวยแล้วกันแต่ว่ามันเก่งจริงนะครับแต่อย่างที่บอกมันไม่มีอมตะไงปู่กระบี่เนี่ยเก่งทุกร่างนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นร่าง เอส อาร์ ธรรมดาร่างเอ้ยร่าง เอส อาร์ ธรรมดาร่าง เอส อาร์ พิเศษรวมไปถึงร่าง เอส อาร์ ระดับพิเศษสีทองด้วยแม่งมีสามร่างอ่ะเกมอวยขนาดไหนร่างธรรมดาครับการโจมตีธรรมดาเนี่ยจะเป็นการโจมตีหนึ่งเป้าหมายเจ็ดสิบ damage ถ้าแปลงกายแท้วิญญาณยุทธโจมตีทั้งทีมห้าสิบ damage ประมาณนี้นะพร้อมเพิ่มอัตราบล็อกให้ตัวเอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไงโหดไหมเออมันเหมือนเป็นตัว damage ที่เป็นแทงค์ได้ด้วยอ่ะ skill ของเขาเนี่ยนะครับ ultimate เนี่ยจะเป็นการโจมตีศัตรูทั้งทีมนะพร้อมกับ buff damage ให้ตัวเอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะสังเกตร่างธรรมดาสร้าง damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร่างกายแท้สร้าง damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหลักๆเลยคือมันเพิ่ม damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เราประมาณนี้ และร่างจริงวิญญาณยุทธนะครับ จะทำให้เราโจมตีศัตรูแรงตามเลือด สามเปอร์เซ็นต์ และไม่เกิน damage ไอ้ไม่ไม่เกินแบบเลือดของเราอ่ะ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่ามันแรงมากๆครับ เออคือตนเองอ่ะจะสร้าง damage สูงสุดนะครับตาม Max เอช พี คือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย เป็นไง มันเลยมี skill หนึ่งดาวแดงครับที่ถ้าเลือดเราต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะได้เลือดเพิ่มขึ้นมาเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไง เออ มันอันนี้คือ Max เอช พี นะ เพราะฉะนั้นปู่กระบี่มันจะมีสองเซตที่ต้องเล่นก็คือเซต อ่าเสือที่ทุกๆ turn เนี่ยเราจะเพิ่มเลือดสูงสุดให้ตัวเอง หกเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ก็ไปเล่นเซตงูที่แบบ burst damage crit damage แรงขึ้นประมาณนี้แล้วแต่เราเลย เพราะฉะนั้นปู่มันจะเก่งมากอ่าประมาณนี้คือเป็นตัวละครที่ คือมันตีก็แรงอยู่แล้วอะแต่มันตีตามเลือดตัวเองอีก แล้วแถมมีอัตราบล็อก เพราะฉะนั้นมันจะเป็นตัว damage ตีหมู่ที่ถึกมากๆนะครับ และตัวของเขาเองเนี่ยถ้าฆ่าศัตรูตายจะโจมตีอีกหนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้น mechanic นี้จะอยู่ทั้งตัวธรรมดาตัวพิเศษเลย ตีตายปุ๊บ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  skill วิญญาณยุทธปึ้ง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 ตายปุ๊บเราตีต่อตายปุ๊บเราตีต่อ เก่งมาก แต่อย่างที่บอกถ้ามันไปเจอตัวอมตะก็อีกเรื่องหนึ่งอ่าแต่ว่าถ้าช่วงกลางเกม ช่วงต้นเกมผมมองว่าอย่างไงเฉินซินเนี่ยก็เก่งกว่าถังซาน แต่ตอน late game แล้วเนี่ยก็ มองว่าถังซานเก่งกว่าอ่าในมุมมองนะเออเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครอยากจะปั้นตัวยาวๆเลยสักหนึ่งตัวก็ไปลงถังซาน แต่ถ้าใครอยากเล่นด่านง่ายเนี่ยเหมือนที่ผมเล่นในเล่นสายฟรีอ่ะผมมองว่าเฉินซินเนี่ยเก่งจริงนะครับประมาณนี้ และอีกหนึ่งตัวที่เอามา combo กับตัวของเขาก็คือกุ้ยเหมหรือว่ามานาศูนย์ตัวเนี้ย จะเป็นสายแท้งที่น่าจะดีที่สุดในตัวธรรมดา มันเป็น tank support อ่ะ เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยจะจะมี skill ที่ลดเลือดเรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วไปสร้างโล่ ก็คือ barrier เนี่ยจากเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะแต่ความโหดของเขาคือถ้าเขาอัพดาวไปแล้วอ่ะ สังเกตมันจะปล่อย skill วิญญาณยุทธเลยแบบไม่เสียพลังงาน เพราะฉะนั้นปกติเราต้องเสียพลังงานสามอ่ะเพื่อใช้ skill ไม่ต้องครับ พออัพดาวถึงคือปล่อย skill วิญญาณยุทธได้เลยครั้งแรกแบบไม่เสียอะไรเลย โคตรดี แล้วอย่างที่บอกมันลดเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นปูกระบี่จากเลือดตัวเองเต็มหลอดเหลือ ห้าสิบ ปุ๊บ มันจะเด้ง Max เอช พี มาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์กลายเป็นเลือด หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แล้วมันจะเก่งมากๆ แล้วพอเราอัพถึง ห้า ดาวแดงทุกตัวน่ะ พอเลือดเราต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันจะเด้งเลือดเต็มทันทีเลยอะไรประมาณนี้ และตัวกุยเหมเนี่ยมันจะมีการเพิ่มพลังโจมตีให้พันธมิตรด้วย เออสร้างโล่แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี เพราะฉะนั้น เป็นตัวที่ดีมาก เอาจริงๆเป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะครับ อันนี้บอกเลยว่าได้มาก็คือ god เลยนั่นเองนะครับ แล้วคราวนี้ มันจะเหลือตัวอะไรอีกว่าหกปีกผมพูดไปแล้วเนาะ ค่อนข้างเก่งนะครับหกปีกเป็นตัวละครที่ เอ่อ มันเป็นตัวพิเศษนั่นแหละ อย่างที่บอกคือถ้าเพื่อนใช้ skill เขาจะใช้ skill ต่อด้วย แล้วก็ skill ได้สองครั้งต่อ turn แถมตัวของเขาเนี่ย มันเก่งโม้อะมันมี skill อ่า เป็นแบบ elite ด้วยอ่ะ เป็นตัวที่มันเป็น skill อ่า ผู้นำทีมอะไรเงี้ย เพิ่มบงเพิ่ม buff ก็เก่งแน่นอนนะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวละครที่ผมมองว่าหลายๆคนอาจจะมองข้ามนะ ดูมันไม่หล่อแหละ แต่มันเก่งมากก็คือไอ้แมมมอส แมมมอสอยู่ไหนวะ แมมมอสแมมมอส แมมมอส อ่ะแมมมอสครับนี่แมมมอสไอตัวแมมมอสเนี่ย มันค่อนข้างขี้โกงตรงที่ถ้าสมมุติมันแปลงกายแท้วิญญาณยุทธแล้วการโจมตีธรรมดาจับใบศัตรูนานสอง turn และเอามา combo กับการโจมตีธรรมดาของเขาเนี่ยจะเล็งศัตรูที่พลังโจมตีเยอะที่สุดก่อนเสมอเขาจะอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลังอยู่แถวไหนก็ตามจะวิ่งไปโจมตีตัวที่พลังโจมตีเยอะสุดเพราะฉะนั้นใน พี วี พี โกง โกงเลยนะครับเพราะว่าอยู่แนวหลังใช่ไหมตัวพลังโจมตีเยอะสุดของอีฝ่ายอยู่ข้างบนแนวหลังอย่างเงี้ยไอตัวเนี้ยแม่งวิ่งไปตีไอ turn แรกยังไม่เท่าไหร่พอ turn สองกายแท้วิญญาณยุทธปึ้งแล้วแม่งกระโดดไปตีปึกไปสอง turn จบเลยปั่นป่วนมากและอีกหนึ่งตัวละครที่เป็นตัวที่เก่งมากๆในการ หนึ่งหนึ่ง เพราะว่ามันจะมีด่านหลายๆกิจกรรมที่เราต้อง หนึ่ง วี เอส หนึ่ง กับตัวของ monster ที่พลังเยอะกว่าเรามากๆเป็น สาม สี่ ห้า เท่าอย่างเงี้ยมู่ไป มู่ไปเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ถ้าได้ออกไป counter attack หรือว่าออกไปโจมตีเรื่อยๆ damage จะแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆเออก็คือเมื่อเราใช้ skill ปุ๊บใช่ไหมอ่ะเพิ่มอ่า damage critical เอ้ยเพิ่มอัตรา cri ให้ตนเองใช่ไหมอ่าประมาณนี้แล้วก็ skill กายแท้ของเขาอ่ะเมื่อแปลงร่างแล้วเนี่ยเราจะได้อัตราโต้กลับก็คืออีกฝ่ายโจมตีเรา มีโอกาสที่ออกไปโจมตีเพิ่มใช่ไหมอ่าได้สูงสุดสองครั้งในหนึ่ง turn ประมาณนั้นและเมื่อเขาเนี่ยออกไปโจมตีทุกครั้งทุกครั้งเนี่ยถ้า up ไปหนึ่งดาวแดงเนี่ย damage มันจะแรงขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมอ่าโอกาสกระตุ้นเนี่ยโจมตี attack เพิ่มเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าโจมตีได้สูงสุดจากสองครั้งเป็นสามครั้งจากโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หกสิบ โจมตีมาเราโจมตีสวนโจมตีมาเราโจมตีสวนเพราะฉะนั้น มันจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งมากๆอ่าในการ หนึ่งหนึ่ง แต่ผมมองว่าไม่ค่อยน่าทำเพราะว่าถ้าจะเล่นได้จริงๆอ่ะ มันต้องมี ตูชิงมู่ไป เจ้าอูจีแล้วก็อาจารย์นกฮูกมันจะเป็นทีมโต้กลับ combo ตีมาตีสวนพอเราตีไปแล้วมีโอกาสที่เราจะออกไปโจมตีเพิ่มด้วยนะครับ เอ่อเดี๋ยวผมขออ่านมู่ไปแป๊บนึงนะ ในสถานะร่างจิตวิญญาณยุทธเมื่อลูกทีมลงมือมู่ไปมีโอกาสกระตุ้นอ๋ออันนี้เป็นไล่ล่าไม่ใช่โต้กลับ แสดงว่า skill เนี้ยคือถ้าเราออกไปโจมตีมีโอกาสที่เราจะออกไปโจมตีอีกหนึ่งครั้งมันนับตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นในหนึ่งหนึ่งเนี่ยมันจะค่อนข้างเก่งมากอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าเป็นโต้กลับคือเจ้าอูจีอ่ะประมาณนั้นนะครับก็หลักๆเนี่ยจะเป็นตัวละครที่บวกไล่ล่านะก็คือ combo นั่นเองนะเป็นอีกหนึ่งตัวที่เอามาหนึ่งหนึ่งเก่งแต่ผมแนะนำว่าไม่ต้องทำหรอกสองตัวที่ควรทำนะถ้าจะเอาเป็นตัวแบกจริงๆเลยคือถังซานกับตัวของเฉินซิน อ่าเลือกตัวไหนตัวหนึ่งเป็นตัวแบกและก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยเสียวอู่เพราะว่ามันมีเติมสามสิบห้าบาทครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำได้หรือไม่เพื่อนๆก็เล่นเป็นทีม critical อ่าตระกูลถังก็ได้มันจะมีถังซานเสียวอู่ อ่าถังเย่หัวอาอิน อ่าสี่ตัวนี้คือเล่นได้เลย แล้วก็เอาไปใช้คู่กับมานาศูนย์อ่ะแล้วก็หลงหลงก็ได้ เพราะว่าลด damage ที่ได้รับด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลักๆคือตระกูลถังเนี่ยผมมองว่าเป็น meta ที่น่าจะโอเคสุดแล้วนะครับ แล้วก็รออีกตัวหนึ่งหกปีเข้ามาในทีมอย่างเงี้ยค่อยยัดเข้ามาอีกตัวหนึ่งก็ได้ หรือไม่ก็ทำถังซานตัวเดียวเลย รอ เจ็ด วันทำหกปีกมาเล่นคู่กับถังซาน แล้ว support ก็เล่น อาถังซานแม่ถังซานแล้วก็หลงหลงก็ได้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็หาตัวไหนเข้ามาเป็นกุยเหมก็ได้ผมแนะนำว่าสายแท้งเนี่ย มานาศูนย์คือดีสุดแล้ว อันนี้แนะนำเลยนะครับ ก็หลักๆเนี่ยในมุมมองผมจะเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ใครที่แบบว่ามีความเห็นยังไง หรือว่ามีตัวไหนที่ชอบลองมาอ่าน skill ดูได้อีกทีนึง แต่ผมมองว่าตัวละครที่แบบ อยู่ได้ยาวจริงๆคือถังซานอ่ามันมีอมตะมันน่ากลัวครับ อย่างที่บอกคือไปเจอตัวละครที่ burst เลยแรงๆ อย่างเช่น หก ปีเปี้ยงเดียวเนี่ย ปกติตัวอื่นตาย แต่ถังซานไม่ตาย เออ เราไม่ตายเราเกิดใหม่ได้อีกรอบหนึ่งใช่ไหมแบบมันจะเป็นอมตะหนึ่งครั้งแล้วมันจะเด้งเลือดมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะสามารถสวนกลับได้ skill skill วิญญาณยุหลงเขาก็เป็นตีหมู่ skill ธรรมดาเป็นโจมตีแถวเดียวเหมือนหกปีกอย่างเงี้ยเพิ่มอัตราติด cri ให้ตนเองอีกอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างเก่งนะครับ ก็หลักๆจะประมาณนี้ละกันเนาะถ้าให้ผมแนะนำทีมเลยนะ ในใจผมเนี่ยจะมีถังซานเสียวอู่อาถังซานแม่ถังซานนะครับ มานาศูนย์ หลงหลงอ่าถ้าเป็นทีมแบบที่มีเสียวอู่ตัวนี้ด้วยก็อาจจะเป็นเสียวอู่ล่าง เอส อาร์ ถังซานใช่ไหมเอ่อถังเย่หัวเนาะอาอาอินนะครับ มานาศูนย์แล้วก็ตัวเดิมนิ่งหลงหลงแต่ว่าถ้าเป็นพวกตระกูลหอแก้วเจ็ดสมบัติอย่างเงี้ยก็จะมีพวกแบบเฉินซินอ่ากูหลง อ่าหลงหลงแล้วก็อันนิ่งอ่าแล้วก็อีกสองตัวเนี่ยก็เป็น แม่ถังซานอาถังซานเหมือนเดิมนะครับหลักๆมันจะมีสองตระกูลนี้แหละที่เล่นแล้ว โอ พี มากๆนั่นเองนะครับก็ไปลองใช้ดูนะครับก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเกมจะเปิดจริงวันที่ สิบหก ตุลาเดี๋ยวเรามาเจอกันในตอนเกมเปิดเลยนะครับว่าเราจะดวงดีดวงแย่อะไรขนาดไหนเดี๋ยวเผื่อผม live stream สดตอนเกมเปิดด้วยอาจจะเติมกรุบกริบเล็กน้อยอาจทำทีม เอ่อใจจริงเนี่ยอยากทำทีมถังซานแหละเพราะว่ากะว่าเล่นยาวๆไปเลยผมจะเล่นถังซานเสียวอู่แล้วก็ทีมตระกูลถังไปเลยแต่ว่าปกติผมจะเล่นปู่กระบี่ตลอดนะไม่รู้ว่าวันแบบเปิดจริงแล้วมันจะโชคดีได้ปู่กระบี่หรือเปล่าถ้าได้ปู่กระบี่มาปุ๊บก็อาจจะเล่นปู่กระบี่ต่อเลยก็ได้แต่จะพยายามทำถังซานเพราะว่าเหมือนมันจะมีพวกโปรโมชั่นที่ได้ถังซานในการเติมเงินแปดเพชรอย่างเงี้ยประมาณสามสิบบาทเสียวอู่ก็เติมสามสิบบาทก็ได้อย่างเงี้ยมันเลยทำให้เราเล่นถังซานง่ายและถังซานจะมีตู้พิเศษของเขาเองด้วยอ่ามันจะมีประมาณห้าตู้ตู้ถังซาน ตู้ปูบี ตู้ ปีพี่ตงนะครับ มันมีสี่หรือห้าตู้เดี๋ยวผมจำไม่ได้หลักๆมันจะประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นตอนเปิดเกมเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนึงว่ามันมีการปรับเปลี่ยนเอาพวกกิจกรรมกิจกรรมอะไรเข้ามาบ้างอีกทีนึงแล้วกันเนาะก็อีกประมาณสองวันแค่นั้นเองเจอกันคลิปหน้าสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์เจอกันครับสวัสดีครับ